สวัสดีครับครูเอ๋นะครับ ถึงคิวของการสอนโรลเลอร์สเก็ตสักทีนะครับ มีคนเริ่มเล่นตัวโรลเลอร์สเก็ต quad skate ตัวนี้กันเยอะขึ้นก็ดีใจมากเลยสำหรับใครที่ยังเล่นไม่เป็นหรืออยากจะลองฝากคลิปนี้นะครับ วันนี้จะสอนเป็น beginner first time เลยนะครับ ของคนที่อยากลองอยากเล่นโรลเลอร์สเก็ตนะครับ เป็นสเก็ต4ล้อแบบโบราณโบราณแบบที่เราเหมือนเคยเห็นกันมาตั้งแต่อดีตนะครับ อย่างนี้นี่เองนะครับ เห็นไหมก็จะเป็นสเก็ต4ล้ออย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายประเภทนะครับ หลายรูปทรง เดี๋ยวผมจะมาสอนจากวิธีการเริ่มกันว่า คนที่ไม่เคยมีพื้นฐานเนี่ยจะเริ่มยังไงให้ปลอดภัยนะครับ อันดับแรกเนาะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ อุปกรณ์ป้องกันนะครับ พวกนี้นะครับต้องใส่นะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ สนับข้อมือสนับศอก สนับเข่าหมวกกันน็อกนะครับ แนะนำว่าให้ใส่ในการหัดในการเล่นตลอดเวลานะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ผมจะใช้เก้าอี้นะครับ ในการแสดงให้ดู เพราะว่าทุกคนตอนเริ่มจะต้องนั่งอยู่แล้วเนาะนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ใส่รองเท้านะครับให้แน่นนะครับ ก็คือว่าการใส่รองเท้าโรลเลอร์สเก็ตนะครับ แนะนำว่าให้ใส่ให้แน่นนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะใส่หลวมเนาะบางคนอาจจะแบบผูกหลวมๆจริง ๆ ถามว่าเวลาที่เราเก่งแล้วนะครับ หรือว่าเล่นเป็นหรือว่าเล่นเล่นชำนาญแล้วเราอาจจะใส่หลวมได้ แต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มครั้งแรกนะครับ แนะนำว่าให้ใส่ให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่าการที่ใส่รองเท้าให้แน่นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยขยับเท้าแล้วไปพร้อมกับรองเท้าได้มากกว่ากระชับกว่านั่นเองนะครับ ก็คือว่าอันดับแรกนะครับนั่งใส่รองเท้านะครับให้แน่นนะครับ ทีนี้ทำไมถึงต้องบอกว่าตอนนั่งต้องใช้เก้าอี้แสดงตอนนั่งนะครับ เริ่มเลยนะครับ pattern ที่ 1 เลยนะครับ ลองดูนะ การลุกจากเก้าอี้นะครับ การลุกจากเก้าอี้เนี่ยนะครับ ให้สังเกตดูว่าเราอย่าใช้มือในการดันลุกขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้มือในการดันเพื่อที่จะลุกขึ้นเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราจะล้มหงายท้องหงายไปทั้งเก้าอี้ ผมเลือกเก้าอี้มานะ อันเนี้ยผมเลือกให้เป็นเก้าอี้แบบที่ไม่มั่นคงนะครับ ถามว่าจริง ๆ ถ้าเราเลือกนั่งบนสิ่งที่มั่นคงได้จะดีกว่ามาก เช่น นั่งบนขอบปูน นั่งบนเก้าอี้ไม้หรืออะไรต่างๆ แต่ว่า ผมเอาตัวอย่างของอันที่มันไม่มั่นคงเพื่อเป็นความปลอดภัยให้เรารู้นะครับว่าถ้าเกิดเราเอามือไปค้ำเก้าอี้นะเราก็จะมีโอกาสที่จะล้มลงไปกับเก้าอี้นะครับการลุกอย่างปลอดภัยนะครับให้เรานะครับเอาเท้าเนี่ยนะครับงัดกันไว้แบบนี้นะครับเป็นกากบาทนะครับ pattern ของสเก็ตเนี่ยนะครับอันนี้คือ pattern ความปลอดภัยแรกของสเก็ตนะครับการที่สเก็ตเนี่ยมันกากบาทกันอยู่แบบนี้นะครับมันจะทำให้หยุดนิ่งนะครับถ้าเกิดเท้าเราคู่กันอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะล้มอย่างนี้ได้มันก็จะไหลไปอย่างนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่า มันอยู่กันห่างกันแยกกันยังไงนะครับมันอาจจะหยุดไม่ได้แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาส้นเท้าเข้ามาชนกันอย่างนี้ปึ๊บเห็นไหมครับเป็นรูปกากบาทอยู่อย่างนี้นะมันจะหยุดนะครับมันจะไม่เคลื่อนไหวทุกทิศทางนะครับเริ่มมาอยู่บนเท้านะครับดึงเท้าให้ชิดกันไว้นะครับจับไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆกดตัวเองขึ้นมาฮึบช้าๆนะครับเห็นไหมสังเกตดูเท้าเนี่ยมันจะหยุดอยู่ด้วยกันอย่างมั่นคงเลยนะครับยืดตัวขึ้นนะครับฮึบอย่างนี้นะครับแล้ว ให้ผ่อนเข่าไว้นะครับเวลาที่เราเล่นกีฬาสเก็ตทุกชนิดนะครับเราจะไม่ทำขาตึงอย่างนี้นะครับอันตรายนะครับก็คือว่าให้เราผ่อนเข่าไว้หลังตรงนะครับพยายามเซตหลังให้ตรงให้เราดูดีดูสวยในการเล่นนะมันยังช่วยในการ balance ด้วยนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มล้มหลังลงอย่างเงี้ยนะครับธรรมชาติคนเราอ่ะพอเรากลัวเราจะคิดว่าเฮ้ยทำแบบเนี้ยมันคือการ balance ที่จริงไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะจะยิ่งล้มมากกว่าจะยิ่งเสีย balance มากกว่านะครับให้เราตั้งตัวขึ้นมาให้ตรงไว้นะครับให้หลังเราตรงไว้ก่อนผ่อนขาเราไว้อย่างนี้นะครับอันนี้เป็น position แรกในการยืนอย่างปลอดภัยนะครับต่อไปนะครับพอเรายืนได้แล้วนะครับ ปรับใช้เวลาในการทำความเคยชินสักนิดหนึ่งนะครับช่วงแรกมันจะยากแน่ๆนะครับมันจะกลัวแน่ๆถ้าเกิดว่าเราเริ่มขยับเลยตอนนี้อาจจะล้มได้ใจเย็นๆนะครับช้าๆให้เริ่มเรียนรู้ว่าออกการที่เท้าเรายึดกันอยู่แบบนี้นะครับมันปลอดภัยนะครับพอเวลาที่เราจะกลับมานั่งนี่ก็สำคัญนะครับเวลาที่เราเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วนะครับจะกลับมาที่เก้าอี้นะครับ อย่าเอามือเท้าลงไปนี่ก็เป็นอันตรายที่เราอาจจะล้มได้อีกเหมือนกันนะครับเท้าลงไปปุ๊บเนี่ยปุ๊บสเก็ตไหลไปเก้าอี้ล้มหัวฟาดนะครับก็คือให้ทำท่าเดิมนะครับให้เราขยับตัวเข้ามาเอาเท้างัดกันไว้นะครับตรงนี้จับเข่าลงนะครับค้ำตัวเองลงดึงเก้าอี้เข้ามาใกล้ๆนะครับ ลงนะครับ1 2 3นั่งลงไปอย่างนี้เห็นไหมครับอย่างเงี้ยคือวิธีที่ปลอดภัยนะครับเราจะไม่ใช้มือในการดันกับเก้าอี้นะครับลุกขึ้นนะครับ step ต่อมาเราจะเริ่มในการที่จะเดินออกไปนะครับการเดินของมันก้าวแรกนาทีแรกของการเล่นโรลเลอร์สเก็ตนะครับทำยังไงนะครับให้เรานะครับค่อยๆถ่ายน้ำหนัก trick เลยเป็น trick สำหรับ beginner เลยนะครับการเล่นโรลเลอร์สเก็ตเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักอ่ะมันจะอยู่บนเท้าข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มันอยู่บนสองเท้านะครับมันจะทำให้เรามีปัญหาเช่นในการที่เท้ามันจะแยกออกจากกันในการที่เราจะล้มในการที่เราแล้วเท้าอยู่บนเท้าข้างหนึ่งคือยังไงนะครับจริงอยู่เราอาจจะไม่ได้ยืนเท้าเดียวเนาะไม่ใช่ยืนเท้าซ้ายยืนเท้าขวาแต่ว่า แค่บอกว่าเราจะต้องโฟกัสในการถ่ายน้ำหนักลงไปอ่ะเป็นข้างๆมันจะทำให้เราเนี่ย เหมือนกับ balance ตัวเองได้มากกว่านะครับให้นึกถึงเรือนะครับให้นึกถึงเรือสมมุติว่ามันมีเรืออยู่2ลำนะครับถ้าเรายืนอยู่บนเรือลำใดลำหนึ่งเนี่ยมันก็จะลอยไปพร้อมกับเรือได้ถูกไหมเหมือนที่เขาเรียกว่าสุภาษิตโบราณเรียกว่าเหยียบเรือสองแคมนั่นเองนะครับมันก็จะวืดแล้วก็ล้มนั่นแหละคือน้ำหนักสองข้างแต่ถ้าเราเลือกเรือข้างนี้เรือข้างนี้เรือข้างนี้ถึงมันจะไหลจริงแต่เราจะไม่ล้มนะครับเพราะฉะนั้น อธิบายไปเมื่อกี้คือใช้ในตอนนี้นะครับว่าพอเราเริ่มที่จะเดินนะครับให้เราค่อยๆถ่ายน้ำหนักลงที่เท้านะครับถ่ายน้ำหนักลงถ่ายน้ำหนักลงที่เท้าข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเราถ่ายได้หมดนะครับข้างนี้อีกข้างหนึ่งมันจะเริ่มเบาขึ้นเองนะครับข้างเท้าอีกข้างหนึ่งมันจะเริ่มเบาเริ่มยกได้พอมันเริ่มยกได้ให้ระวังนะครับให้ save ตัวเองไว้ให้มากไม่ต้องรีบร้อนนะพอข้างนี้เริ่มเบานะครับเริ่มยกได้ ยกแล้วก้าวไปข้างหน้านิดเดียวฮึบแล้วดึงไว้หยุด pattern นี้เพื่อการสร้างความมั่นใจของตัวเองนะครับอันนี้ครูเอสอนแบบละเอียดเลยนะครับก็คือว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเริ่มได้อย่างง่ายๆนะครับก็คือว่าไม่ต้องไปพยายามใส่รองเท้าแล้วลุยเว้ยล้มบาดเจ็บกันนะครับไม่ดีไม่ดีนะครับต่อมานะครับลองดูนะครับถ่ายน้ำหนักลงที่เท้าอีกข้างหนึ่งนะครับค่อยๆนะครับถ่ายลงถ่ายลงให้หมดข้างอีกข้างหนึ่งเนี่ยนะแต่ตอนนี้ผมเป็นเท้าซ้ายเนาะผมยืนบนเท้าซ้ายหมดพอมันหมด 100% เนี่ยเท้าขวาจะเริ่มเบาขึ้นพอเริ่มเบาขึ้นปุ๊บมันจะก้าวได้ ฮึบหยุด ทำแบบนี้ไปซ้ำๆนะครับทำแบบนี้ไปซ้ำๆนะครับก้าวนะครับช้าๆหยุด นะครับก้าวนะครับช้าๆหยุด เห็นไหมครับก้าวนะครับช้าๆหยุดทำไปแบบนี้เรื่อยๆพอเราทำ pattern เมื่อกี้แล้วนะครับในการที่จะถ่ายน้ำหนักเนาะแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องฝึกนะครับบทที่1ที่ผมให้ฝึกก็คือว่าฝึกถ่ายน้ำหนักของเท้าไปที่เท้าซ้ายและเท้าขวานะครับถ่ายเท้าขวานะครับก้าวก้าวก้าวอึ๊บ ถ่ายเท้าซ้ายนะครับ ก้าวก้าวให้ได้ก้าวให้ได้ให้ระวังนะครับมันล้มได้ตลอดเวลาแหละนะครับ ฮึบอย่างนี้นะครับให้สังเกตดูนะครับว่าอันนี้คือเป็น lesson 1 pattern ที่1ท่าที่1ให้สังเกตดูว่าเท้าผมเนี่ยมันจะต้องไขว้กันอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่เท้าสิ่งที่เราจะเผลอสิ่งที่คนทั่วไปจะล้มสมมุติว่าคนที่พยายามเล่นเองแล้วล้มมันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเอาเท้ามาคู่กันอย่างนี้พอเวลาที่เราไหล เราจะหยุดไม่ได้ล้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะของความปลอดภัยของมันคือการที่เรา cross ขาไว้อย่างนี้นะครับ cross ไว้ cross ไว้อย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้เราหยุดอยู่อย่างนี้นะครับได้นะครับพอเราเริ่มเล่นไปปุ๊บไม่โอเคฮึบหยุดเห็นไหมนะครับรู้สึกว่าจะล้มแล้วหยุด เห็นไหมนะครับหลังตรงไว้นะครับย่อเข่าอย่างนี้นะครับ จะเป็น position ที่โอเคที่สุดนะครับพอต่อมานะครับต่อมาพอเราเริ่มเดินอย่างนี้นะครับ เดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับฮึบถ่ายน้ำหนักฝึกถ่ายน้ำหนักฮึบถ่ายน้ำหนักไปเรื่อยๆฮึบไปเรื่อยๆเราจะเริ่มชินขึ้นนะครับทุกคนจะเริ่มรู้สึกสบายขึ้นเริ่มรู้สึกว่า มันเริ่มที่จะเดินได้มากขึ้น ต่อมาใน step ต่อมานะครับเราก็จะเริ่มนะครับก้าวยาวขึ้นนะครับก้าวยาวขึ้นก็คือถ่ายน้ำหนักลงไปปุ๊บไหลเท้าออกไปนิดนึงเห็นไหมเริ่มมีความห่างนะครับเมื่อกี้ผมให้เราถ่ายอยู่กับที่แค่นี้นะต่อมาคือ lesson ที่2นะครับ lesson ที่2เนี่ยเราจะถ่ายน้ำหนักและดันออกไปนิดนึงนะครับถ่ายน้ำหนักตัวดันสเก็ตออกไปนิดนึงนะครับเหมือนเดิมเลยทำคล้ายๆเดิมนะครับพอเรายกเท้านี้ได้ปุ๊บหยุด นะครับถ่ายน้ำหนักลงอีกข้างหนึ่งนะครับดันออกไปนะครับ ยกเท้ามาให้ได้ หยุดนะครับเป็นความปลอดภัยของเราเองนะครับฮึบ นะครับ ถ่ายน้ำหนักออกไปนะครับให้สังเกตดูว่ามันจะคล้ายกับการขึ้นเรือที่ผมบอกเมื่อตอนต้นนะครับอย่างเช่นเราจะเริ่มออกไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราเท้าเวลาที่ลูกศิษย์จะผิดเนาะก็คือว่าถ้าเราดันเท้าออกไปแบบไม่กล้าหรือว่าน้ำหนักเราอยู่สองข้างเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นนะครับกลัวล้มเนาะขาเราก็จะเกร็งแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะครับให้เราเนี่ยเหมือนกับ ขึ้นเรือลำนั้นออกไปนะครับฮึบขึ้นเรือลำนี้นะผมจะขึ้นเรือลำนี้ออกจากท่าไปแล้วฮึบ ข้างนี้ศูนย์เห็นไหมไม่มีน้ำหนักฮึบแล้วก็มาขึ้นเรือข้างนี้นะครับฮึบข้างนี้ลอย ฮึบทำไปเรื่อยๆนะครับจากอันนี้เนี่ยพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเริ่มที่จะสเก็ตได้เบาๆแล้วนะครับก็คือว่ามันเริ่มที่จะเป็น pattern นี้แล้วฮึบ นะครับฮึบนะครับ ฮึบจะเป็นอย่างนี้นะครับและนี่คือท่าของการ skating แล้วนะครับคือท่านี้เองเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ไปได้อีกนานเลยเป็นการถ้าเราเริ่ม basic อย่างถูกต้องนะครับมันจะแตกต่างนะให้สังเกตดูเองนะครับถ้าสมมุติว่าใครที่ใช้เฉพาะ skill ส่วนตัวในการเล่นไม่ผิดนะผมบอกว่าไม่ผิดนะผมช่วยให้ดีขึ้นนะครับสมมุติว่าเราขึ้นมาเล่นเองนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊บผมเรียกท่านี้เป็นเพนกวินเนาะเพนกวินเนี่ยสเก็ตมันไปข้างหน้าได้ไหมไปได้จริงนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ฝึกการใช้น้ำหนักในการถ่ายน้ำหนักไปเท้าซ้ายเท้าขวา 100% นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยต่อยอดไปสู่การเต้นไปสู่การเล่นที่ advance ขึ้นได้ยากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเริ่มจาก basic ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเราจะถ่ายน้ำหนักไปได้เรื่อยๆนะครับถ่ายน้ำหนักไปได้เรื่อยๆถ่ายน้ำหนักไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่เล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วสมมุติว่าเฮ้ยเล่นได้มาแล้วแหละนะครับหรืออาจจะบอกที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าลองแบบตัวเองด้วยเพนกวินมาอย่างเงี้ยนะครับก็ทำได้เหมือนกันกลับมาฝึก basic ด้วยกันได้นะครับโดยการที่ถ่ายน้ำหนักดีๆนะครับก้าวให้ได้ดีๆทิ้งน้ำหนักลงให้ได้เห็นไหม ก้าวทิ้งน้ำหนักลงให้ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับลองดูด้านหลังมั่งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยว่าเราจะฝึกสิ่งนี้ไว้นะครับฮึบ ถ่ายน้ำหนักนะครับยืนให้ได้บนเท้าหนึ่งนะครับถ่ายน้ำหนักลงไปยืนให้ได้บนเท้าหนึ่งนะครับทำให้ชินทำให้ชำนาญนะครับมันจะต่อยอดไปสู่การเล่นที่ ต่อยอดขึ้นไปอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเรามาดูท่าล้มกันนะครับเวลาที่เราเสียหลักกับเวลาที่เราล้มนะครับของสเก็ตเนี่ยนะครับคือสมมุติว่าเรารู้สึกเสียหลักนะครับให้เราย่อตัวลงแล้วจับเข่าอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเท้าไขว้กันแบบนี้นะครับมือจับเข่านะครับมันจะเป็นจังหวะที่เราเนี่ยมั่นคงที่สุดแล้วนะครับก็คือว่าเอาไว้ save ตัวเองเวลาที่กำลังจะล้มแต่ถ้ามันไม่ไหวจากนั้นนะครับในตอนแรกที่เราเริ่มเล่นกันเนี่ยเราจะใส่สนับเข่าอยู่แล้วถูกไหมครับ เอแนะนำว่าให้พยายามล้มด้วยการคุกเข่าลงนะครับให้รีบคุกลงให้เร็วปุ๊บนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้ามันแรงกว่านั้นก็คือให้เตรียมทำตัวม้วนลงไปนะครับอย่าพยายามเอามือไปยั้งมันจะข้อมือเราจะหักนะครับพยายามกลิ้งนั่นเองนะครับให้หนึ่งคุกเข่าลงไปแล้วพยายามม้วนตัวลงไปนะครับก็คือว่าอันนี้เป็นวิธีการล้มเนาะที่พยายาม save ตัวเองไว้เสียหลักเมื่อไหร่นะครับให้คุกเข่าลงแล้วพร้อมที่จะม้วนไปลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีการล้มนะครับพยายามอย่าเอาข้อมือลงอันนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นอีก step หนึ่งในการ เริ่มหันนะครับพอคนที่เริ่มเดินได้ ก็จะถามลูกศิษย์ก็จะถามคุณครูว่าแล้วเลี้ยวยังไงคะวิธีการนะครับง่ายนิดเดียวก็คือว่าเราแค่มองทางที่เราจะไปเนาะแล้วเราก้าวเท้าไม่เท่ากันอ่ะอย่างเช่นแบบก้าวซ้ายมากกว่าขวาหรือก้าวขวามากกว่าซ้ายมันเลี้ยวอยู่แล้วเช่นนะครับดูนะตอนนี้ผมก้าวซ้ายก้าวขวาเนาะผมอยากจะเลี้ยวไปทางนี้ผมก้าวซ้ายแล้วผมก้าวขวาออกไปอีกมุมหนึ่งก้าวซ้ายแล้วก้าวขวาออกไปอีกมุมหนึ่งเห็นไหมมันก็จะเลี้ยวไปเรื่อยๆก้าวซ้ายก้าวขวาไปอีกมุมหนึ่งน่าจะสอนสำหรับเริ่มต้นเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาต่อใน EP ต่อไปลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ